สมายามตุ้มลานลนี่ปล,ปลาบ่อนนนี่เจ้าของตุ้มของตุ้มมาแล้วตุ้มอยู่นี่อยู่ลุมมาสิเอ้าบึ่งดูพี่น้องมาลุ่นน้ำกันมาสิเป็นอะไรติ้งนวลนวลอิ๋วบ่ ไพ่โจดขึ้นแล้วเนาะเงียบสงัดอเดี๋ยวสุญญากาศห้ามผู้อ่านอันที่สองปลอกปอกแบกบอ,อมีจักตโตเม็ดซีมเมนต์กินซะม้อยพี่น้องโอ้เต็มอันใหญ,ญ่มีแต่ห้มพี่น้องอโอ้ไปลังใหม่ไปลังใหม่ พี่้องมึงรังใหม่มึงดูจ้าวสิก่ออิปลากินเพลนกินง่ายพี่น้องบอได้กินแต่แทะมอนี่ได้กินแตห่หำนี่แหละเอาละเดอ้อน้ำเซก็ขึ้นเลยพี่น้องโอ้ยเต็มเซอเนี่ยท่วมคักท่วมคักปีนี้ท่วมคัก,ก,กหกน้ากึงกำลังบกลงแล้วฝากเซ่ท้งนั้น ยังโบกายได้นี่นนมมอ,อีกประมาณสามสี่เมตรนี่ก็เต็มซเอายใหญ่แหลนาธรรมชาติบ้านเฮาเอาไปเบิ่งอ,อีกหลังต่อไปพี่นอ้องตามเซียนเพิ่นไปเซียนตุม่มตุ่มเซียนตุ่มสิยๆได้บ่ได้เป็นเซียนปลานี่แต่ขี้ต้มในทางในบ้านพี่นอ้อง รถใหญ่รถน้อยเที่ยวไปถ้ามิเตขิดตม,มเป็ดผัวด้ต้องการเป็ดน,นี่ช่วงโควิดนี่จ้าค้าไปเบิดเป็ดหล่อทางนีง่ก็ขายอาเดี๋ยวไปเบิ่งหล้างต่อไปเอาสิกเป็นแนวใด คือบอหลังนี่จับตาม,มองกันให้ดีพี่น้องเขาอาเนี่ย้มหวนขาวจังโยอยังไหนเนาะ ห้ำอีกแล้วพี่น้องห้ำอีกแล้วห้ำอีกแล้วพี่น้องห้ำผู้อ่ำอีกแล้วบาทนี้บ่มีจกักโตบ่มีจกักโตเลยพี่น้องคือสวยแท้มือน,นี่ปกตินี่แต่โคบดูเลย น้ำไหลแห้งลีปะซิมานกับบมาป้ากบะอนอนบนเขาตุ้มบัมมาแล้วหลังต่อไปพี่น้องติดตามส้มหลังต่อไปลังที่สามถ้าบมีลังที่ 3. สามนี่แสดงว่ายุติในการยาม <c oughs> หัวมีตุ้มสามลัง ทั้งไหนทั้งนี้บอจ้าก้อยไปถ่าเอาหลังที่สามอยู่ทังถ่าได้บ้าเนเจ้าเขาพี่น้องเจ้าเขาหลังได้จะมีจีรีสิบริจัมเปรเกบ่ขึ้นเมื่อนี่ จะค่อยปลาพักกับเก็บเมทานแล้วมิจิลีเตต็มอายะพี่น้องห้ำได้พี่น้องเต็มอายะได้บอสสามตัวนะเบิ่งปลาพี่น้องเป็นจิทอกไม่เบิ่งแล้วปลาโตปลาเสียงมิตรห้ำอายะ นับตัวกระหูตัวใหญ่ลีพี่น้องเด็ดหัวก้อยพอดีมาเด้อท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายไม่กินก้อยป่าคนละตัวก้อยป่าอาจารย์ทงป่าใส่ตุ้มท่องเบ่งลุกนึงอยู่ ปล่อยซะไปไปทำบุญไปหลายพวกมีแต่ทำเอาใส่ขึ้นบึงมือเล่นรอหลุนสามโมงมันถึงมาถ่ายตอนสามโมงเต็มอ่ะหนั่มีแต่้ำมันหิวแล้วมันขอบว้าท น้ำก็ดีขึ้นหลน์ลีนี่ปลามันกินมานอน,นกินมาต่อสโอเคพี่น้องเดี๋ยวพ่อกันคลิปนะคลิปนี้สบายดีหลังนั้นได้สบ